สวัสดี ฉันชื่อโซโล แล้ววันนี้ฉันนะก็จะมาฝึกดาบ ว่าฉันแข็งแกร่งหรือเปล่า นี่มาเลย นี่ฉันมีดาบ โทษโทษโทษเท่จริงๆเลย โอเค ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาซ้อมดาบ เด็กนี่มัน เด็กน้อยนี่นา อะไรเหรอเจ้าหนู ไปไหน โอ้โหวิ่งก็เร็ว นู่นไปนู่นแล้วนู่น คาตาคูรินั้น ต้องขับรถแรงๆ แล้วรถคันนั้นต้องเป็นสีเขียวด้วยถ้าไม่ใช่สีเขียว คาตาคูริไม่เอาเด้อ แล้วเจ้าหนูนี่ อะไรเหรอเจ้าหนู น่าร้องไห้ ต้องการรับเลี้ยงเหรอ อะไร โอ้โหโตเลยนี่ไปดีกว่า <laughs> ฉันก็ว่าจะมาปล้นธนาคารนะ หยิบการ์ดขึ้นมาเลย แล้วเกิดไป จึ๊บ จึ๊บ <coughs> เอ๊ะ เอาระเบิดมา เฮ้ย ร้อย จะวางไว้ตรงนั้นทำไมอ่ะ จึ๊บ ไว้ หยิบดิครับรอเลย เวลาคุณรีได้เงินแล้ว <coughs> รีบไปดิครับ <laughs> อาคุรีได้เงินแล้วไปว่า มีคนไทยไหม ไม่มีเลยมีแต่คนอังกฤษโอ้โหชัดเลย ดูดิ งานบ่ออก อะไรกันเนี่ย <coughs> เฮ้ย มาทำอะไรดีนะ เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอแล้วไม่มองเธอ โอ้ยสลบเฉยๆเมื่อกี้ไม่เป็นไร ต้องดับก่อน เกมเด้ง <coughs> เกมเด้ง เกมเด้ง โอ้ขอเวลาตัดต่อแป๊บนึง โอเคมาต่อ เมื่อกี้เกมเด้ง <laughs> โอเค ใช้ชีวิตต่อ ไม่มีอะไรหรอก <coughs> โหแล้วอันนี้อะไรเนี่ย คาตาโอเคโซโดชอบปั่นจักรยาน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  Happy birthday สกิเมสกิเมสกิเม หิวจังเลยอ่ะ <coughs> ฉันจำได้ฉันมีขนมอยู่ห่อหนึ่ง แล้วก็นี่ <coughs> ฉันก็มีโค้ก มากิน แล้วก็ โทรศัพท์นี่ <coughs> ใช้ชีวิตแบบโซโลมันต้องแบบ จำอะไรไม่ได้ดิ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย หืม หลุมศพเหรอ RIP เศร้าจังเลย เดี๋ยวนะ นี่ไงหลุมศพ เฮ้ย RIP มีแต่ RIP RIP ทั้งนั้นเลย วินกก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ย หืม หิวหนมมากินหนมก่อน โอ้ย เขาบอกว่าตรงนี้มันจะเป็นนี่เนี่ยมันจะเป็นตรงนึงที่มันเป็น ที่กระจกมันแตกอ่ะ มันต้องขึ้นมายังไงนะ เหยียบ ตรงนี้เหรอ เฮ้ยน่าจะใช่แหละ ฮึบนี่ นี่ไง อุ้ย โรงพยาบาลร้าง นิ้วอะไรอ่ะ เฮ้ย มันแปลกนะเนี้ย ที่ ชีวิตการทำงานเหรอ นี่ไง มีอะไรไหมแบบนี่ไง ชีวิตเนี่ยหน่วยงาน นี่ไง นี่ไง โอ้เหมือนชัดเลย สัญลักษณ์หน่วยงานเนี่ย ไม่มีอะไรหรอกพิเศษ ใช้ชีวิตเป็นโรโรอาโซโลนี่มันมีความสุขจริงๆเลย <coughs> ลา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  ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง โอเคฉันจะฆ่าตัวตาย ยืดกระโดดลงไปเลย ไม่รู้จะทำอะไรอีกหน่อไม่เลย ลาลาลา แม่ อุ้ยผู้สาวสวยจังเลยช่วยด้วย เดินจะสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง เดินจะสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทางกกนออกเลยเมื่อกี้ <laughs> อุ้ย บ้านนี้หรูน่าดูอ่ะ นี่นะไปเนอะเออ ได้ยินเสียงกุญแจดังปงดัง ทำไมมีคนจองบ้านนี้แล้วอ่ะ เลยอยากได้บ้านหลังนี้ แต่มีคนจองแล้วอ่ะ <coughs> โรนาอาโซโรมันต้องมีรถหรูๆสินี่แลมโบมา มาดิครับ พี่ขับแลมโบนะ เติมน้ำมันก่อนมีคนเติมอยู่อ่ะ ไม่เป็นไร เติมตรงนี้ก็ได้ กึ๊บเดี๋ยว เฮ้ย ดีๆสิจอด อย่างนี้แหละ ถังน้ำมัน กด จึ๊บ กดดิ กดตรงนี้เหรอ ยังไงอะ เราอาจจะกดไม่เป็น ตรงนี้เหรอ ตรงไหนอะ กดไม่เป็นเอาตรงไง ฮะ กดไม่ได้ เอ๊ะ กดยังไงอะ <coughs> กดไม่ได้อะ กดยังไงกดไม่เป็น กดตรงนี้เหรอ กดไม่ได้ ปรับใหม่เหรอ นี่ไง เดินน้ำมันนี่ไง โอ้ทำไมมันกดไม่ได้อะ รถน้ำมันจะหมดโอ้ จะไรเนี่ย <coughs> เติมน้ำมันสิกดไม่ได้ นี่ถ้ากดตามลูกศรแล้วเนี่ย เป็นอะไรอ่ะ เครื่องน่าจะพัง เฮ้ย ล้างรถแทนก็ได้ฮู้ แล้ว กำลังจะล้างรถ ปิดตัวโทรศัพท์เข้าไป ล้างรถให้สะอาด จื้อยี่ ได้ละ ปิด ปิด ปิดสิ ปิดแล้ว <coughs> เติมน้ำมันใหม่ดิ ดีเซล B7 เติมน้ำมันแป๊บ เนี่ยมันกดไม่ได้อะปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยกดไม่ได้เนี่ย ไม่เป็นไรไปดูซูเปอร์มาร์เก็ตดีกว่า เป็นนะแจ็ค ตู้เย็นเหรอ ฮอทดอก นี่ของอร่อยอร่อยอ่ะ วิจะเอาสแน็คแจ็คดีกว่าน่าจะอร่อย มาดิ ห่อสีน้ำเงินด้วย น้ำบ่ อ๋อตอนนี้น้ำนี้กิโล วิ่งเร็ว โอเค กินแล้วไม่จ่ายตังค์คืออะไรเนี่ย เนี่ยกดไม่ได้เนี่ย เอ้ย รถตั้งแพง มีที่ไหนที่แบบรู้สึกแบบ มีอะไรพิเศษพิเศษไหม ไปดูอะไรดี มัน ชีวิตฉันนี่มันดีจริงๆเลย เอ๊ะ มันแปลกๆนะ ทำไมมันรู้สึกเหมือน ตรงนี้มีบ้านร้างอยู่ด้วยแฮะ หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมาจำสเกร์นะ <coughs> ไม่มีหรอกมั้ง อะไรก็ไร้สาระไม่หมดเลย เหมือนมีเกาะอยู่ตรงนั้นวันขยะ คืออะไรมันวันขยะ เอ๊ะ เฮ้ยมีเกาะตรงนู้นอยู่ด้วย น่าสนใจ นี่ เอาอะไร กลับไปดูซิ โอ้โหไกลเลย ป้ายอะไรอ่ะ <coughs> คืออะไร โอ้ โอ้ช่วยด้วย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  ช่วยด้วย ช่วยด้วยฉันจมน้ำ ช่วยด้วยช่วยด้วย เรืออยู่ไหน นี่เรือนี่ ไม่เอาคันนี้นี่หว่า แล้วคันสีด้วยเองด้วย <coughs> มา นี่นี่นี่วู้นี่นี่นี่ ยังมันบ้าน เฮ้ยสามารถเช่าบ้านในเกาะนี้ได้ด้วยเหรอ <laughs> มีอะไรไหมพิเศษพิเศษหน่อย จอดเรือตรงนี้แหละ มีบ้านหลังใหม่ไหม ว้าว มีบ้านหลังใหม่ด้วยเนี่ยบ้านหลังนี้อ่ะ ว้าว <coughs> นี่ไงบ้านหลังใหม่ เป็นยังไง อุ้ย หรูนะเนี่ย เอ้า ทำไมไปตรงนี้ไม่ได้ กดเหรอ อ๋อกด อะไรเนี่ย อุณหภูมิ ย่างอาหารเหรอ อ๋อ เอาไปย่างอาหาร โอเค เฮ้ย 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 พอแล้ว ปิดสิ ไม่ปิดด้วย แล้วหลังจากนั้นชีวิตของโรโรนาอาโซโรก็ได้พิเศษเป็นอย่างมากเลย <coughs> มีบ้านหรูอยู่ <coughs> มีห้อง โอ้ มีห้องด้วยแฮะ ยอดไปเลย และเรื่องของโรโรนาอาโซโรก็ได้จบลงไป โอ้ย แบตจะหมด <laughs> เรื่องของโรโรนาอาโซโรก็ได้จบไปเพียงเท่านี้ บาย ใครไม่กดติดตาม ไม่กดไลค์ ไม่กดซับ ไม่กดแชร์ ไม่กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง แสดงว่าคนนั้นเป็น ก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าจะเป็นอะไร เกย์